3 ที่น่ารักทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราได้ชมวิดีโอโรงเรียนและชุมชนของเราเสร็จแล้ว เรามาดูใบงานกันนะคะ ใบงานนี้เป็นใบงานที่ 4 นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลและเลขที่เหมือนเดิมค่ะ มาดูใบงานนี้ค่ะ บอกว่าให้นักเรียนสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนและชุมชนโดยมีวิธีดังนี้ นะคะ อันดับแรกเราจะต้องตั้งคำถามก่อนใช่ไหมคะ เช่นอะไรคะ เหตุการณ์สำคัญของโรงเรียนบ้านสระประทีปมีเหตุการณ์ใดบ้าง อย่างเงี้ย ตัวอย่างที่คุณครูตั้งคำถาม วิธีการรวบรวมหลักฐานก็คือนักเรียนดูจากไหนคะ ตอนนี้คุณครูได้ส่งเว็บไซต์ ของโรงเรียนบ้านสระประทีปให้เราแล้ว เราก็สามารถศึกษาข้อมูลได้จากที่เว็บโรงเรียน นะ โรงเรียนของเราตั้งเมื่อพ.ศ.ใดในข้อมูลมีค่ะ คุณครูส่งเว็บให้เราแล้ว ปัจจุบันโรงเรียนเราตั้งมากี่ปี นะ นักเรียนไปอ่านในเว็บไซต์ที่คุณครูส่งไปนะ ถ้านักเรียนไม่อ่านนักเรียนก็ไม่สามารถทำใบงานนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนดูในลิงก์เว็บที่คุณครูส่งไป นะ ตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนมามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง นักเรียนรวบรวมหลักฐานจากที่ไหนคะที่คุณครูส่งไป เว็บไซต์โรงเรียนบ้านสระประทีปนะ เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูใบงานที่ 5 ค่ะนะ ตัวอย่างการเรียงลำดับเรื่องราวตามกาลเวลา นะนักเรียนก็เรียงลำดับเลยค่ะว่าเหตุการณ์ไหนที่เกิดก่อน มีความสำคัญต่อโรงเรียนอย่างไร งานนี้จะต้องทำได้นักเรียนจะต้องดูในข้อมูลในเว็บไซต์ที่คุณครูส่งให้ นะ เมื่อเสร็จแล้วให้นักเรียนระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็ ถ่ายภาพส่งคุณครูเพื่อที่จะตรวจและลงคะแนนให้ นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำใบงานแล้วเจอกันใหม่นะในเนื้อหาต่อไปขอบคุณค่ะ